กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบกับผมอีกแล้วครับผมหนุ่มทุ่งกุลาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเป็นจากการจากงานพี่น้องมื้อนี้ได้เวลามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผม ติดใจปลาไหลมื้อนั้นก็เลย อยากสิได้กินอีกก็เลยกลับมาดักอีกพี่น้อง ด้วยตุ่มครับผมตุ่มของเฮาเนี่ยครับตุ่มเฮ็ดเองครับผมพี่น้อง มื้อนี้เอามา12หลังพี่น้อง เป็นตุ่มน้อย10หลังแล้วก็ตุ่มใหญ่นี่ครับตุ่มใหญ่นี่2หลัง ด้วยง่า2แบบครับผมพี่น้อง เป็นง่าดอกบัวแล้วก็ง่าลิ้นครับเด้อน้องเด้อง่าลิ้นครับนี่ เหยื่อของเฮามันนี่ก็จะเป็นปู แล้วก็ไส้เดือน2อย่างแล้วก็มีปลาหมึกแห้งมานำจักสิได้ใส่บ่ดอกปลาหมึกแห้งตั้งใจว่าสิเอามาใส่เบ็ดโฟมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเอาใส่ตุ่มจังหน่อยเบิ่งปลาหมึกแห้งมันสิเข้าบ่พี่น้องครับผม กับบรรยากาศ ให้นี่ก็เขาเริ่มออกห่วงแล้วแต่ว่า ทางหลังผมเบิ่งก็เขาเป็นเขาเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะน้ำกำลังดีๆแหละก็น้ำเพียงหัวเข่าน้ำเครื่องในแข้งประมาณนี้แหละพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับผลงานสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องตุ้มเฮาสิทำงานได้ดีบ่ สิได้สร้างชื่อเสียงใส่สร้างหน้าตาให้ ผู้เฮ็ดตุ่มบ่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ ตุ่มเฮ็ดเองครับผมพี่น้อง10หลังตุ่มน้อยตุ่มใหญ่2พี่น้องติดตามเบิ่งครับไปเบิ่งวิธีการใส่น้ำกันแล้วก็ไปเบิ่งเหยื่อพร้อมว่ามีอย่างแน่ครับผมพี่น้องไป หลังแรกครับผม <coughs> ใส่ปลาหมึกแห้งจะน้อยครับผมพี่น้อง ลองเบิ่งปลาหมึกแห้ง ครับปูครับ ปลาหมึกแห้งใส่ก้น ด้านนั้นก็ ทุบปูใส่เล็กน้อยพี่น้อง ลืมเอาขี้เดือนมาพี่น้อง หอย โอ้ ทุบหอยใส่ไปน้ำ หลายอย่างหลายแนว โอ้ โอ้ปูขึ้นเน่าเนาะบัดนี้เนาะ นี่ก็ปูกันไม่ต้อง ปูใส่ตู้เย็นไว้ครับ ใส่ลงไป ว่าเป็นน้ำตื้นๆพี่น้องเอ้ยน้ำเลิกเติบตัวนี้ ตั้งไว้ข้างๆนี่แหละครับพี่น้อง หันง่าออก หลังแรกจะแหกมาหรือเปล่า น้ำเลิกเติบพี่น้อง เบิ่งงาก่อนงาจมดินบ่ งาจมดินบ่ไหลกับบ่เขาอีก โอ้น้ำลึก โอเค หลังแรกของเราพี่น้อง อย่าปิดจังน้อยครับ กันตุ่มลมกันตุ่มเคลื่อน ลาสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผมสายๆจังน้อยพี่น้องเกือบ8 โมงแล้วครับ ได้เวลามาเก็บจู้ของเราแล้วครับผมพี่น้องหลังหนึ่งใส่ไว้ปูนครับ แล้วก็อีก8หลังอยู่ทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ จากสิมีผลงาน ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่สิได้เมนูไป เฮ็ดอาหารบ่ดอกพี่น้องเช้านี้ครับผมไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง สิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งมาเนาะเห็นน้ำมันลึกๆดีก็เลยมาวางถิ่มไว้อันนึงพี่น้อง โอ้คือเบายองๆสิล่ะ โอ้ ซื่อๆอยู่ ไม่มีอย่างเลย ใส่เบ็ดนะคือถึกดีเถอะ โอ้ยบ่คือหรอกพี่น้อง ไม่มีผลงาน ถ้าเบ็ด เขาจะเอาไปกินเบิดละ โอ้ย ซื่อๆเลยพี่น้อง ไปทั้งคุณ8หลังครับ หลังที่สองปลาผักบุ้ง เหยื่อสิถือปากเพิ่นบ่เนาะเหยื่อเฮานี่เนาะ ก็ปูนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ด ขี้กระเดือนน้ำเขาดีแถวนี้ครับ โอ้ เห็นหางแล้วพี่น้อง อู้อู้อู้ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้ยลูกปลาไหล ตัวนึง คือหน่อยเถอะ นี่ โอ้ยยานมหรือยังเนี่ย โอ้ย ปลาไหลพี่น้องเอ้ยไหล ไหลน้อยครับนี่ โอ้ ขวดนมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย หิวนมร้องไห้กันมอง ฮะก็ยังดีพี่น้องเขาหลังที่สองครับปลาผักบุ้งนี่ แต่ก็ย้ายไปนี่อยู่ดอกหลายหลังอยู่พี่น้อง8หลังหมดละติดตามเบิ่งครับผม โอ้โหตกล่องตกล่อง หลังที่สองของเรา <coughs> มีหมูมันบ่เนาะบัก หำหน่อยบางนึง เฮ้ย อย่างเหลืองๆพี่น้องเห็นแล้ว ใหญ่ครับตัวนี้ครับ ดูย งาลิ้นทำงานแล้วพี่น้องงาลิ้น นี่ครับงาลิ้น ใหญ่เติบตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งครับ ไป ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ใส่พัดใส่พัดพี่น้องมาแล้ว อย่าหล่มเด้ออย่าหล่มเด้อครูบาเลย งามเยอะพี่น้อง ปลาหมึกแห้งเออนี่ขี้เดือน ขี้เดือนปลาหมึกแห้งก็เราก็ปูพี่น้องทุบใส่เข้าไปครับ <laughs> บ่มั่นใจเลยใส่ไป3อย่างเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวอย่างละ อ่ะ หลังนึงจะพูดครับ แต่ก็ย่างไปพุ่นละพี่น้อง ตามคลองนั่งตามแจหน้าไปพุ่นครับ ติดตามเบิ่งเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาดมันโดด โอ้ยเกือบแล้ว เอา โอ้ หลังที่สามพี่น้องถือให้บ่เนาะใส่ยากปัน ซ้ำที่ลงมาใส่ได้ ขี้ตมลึกพี่น้อง โอ้ซื่อๆอยู่ เดี๋ยวจะตุ่มใหญ่กว่าหมูก็ได้ โอ้กากแท้ ง่าลิ้น โอ้ ไป เสียดายแท่นี้มันบ่มีเข่าพี่น้องเข่าน้อยๆครับมันตะวันใหม่ๆดอก เข่าบ่ทันใหญ่ เข่าใหญ่ๆก็สิได้ใส่อยู่ดอก เอ้ยยะเอ้ยยะ เนี่ย เดี๋ยวให้เก็บปลาหมึกกลับไปพี่น้องปลาหมึกไปใส่เบ็ดต่อครับ อันที่สี่อันที่สี่ เหลืองไม่หุ้ยป่ะล่ะ โอ้ยเสยตุย ซื่อๆอยู่ ซื่อๆซื่อๆกับซื่อๆ หลังที่ห้าพี่น้อง เกือบไปย่างกายครับหลังนี้ โอ้ยเบาแหวงๆเลย กี่ไรแท้ ไม่มีตัวครับ เก็บปลาหมึกแห้ง มายามปลาไหลขึ้นมายามปลาหมึกนั่นแหละเนาะ ปลาหมึกแห้งไว้ใส่เบ็ดต่อพี่น้อง ถึงหลังกี่เดือนตัวเนี่ยสองหลังเลย ผสมกี่เดือนเข้าไป เหลืออีกสองหลังในทางพุ่นครับพี่น้อง แต่เขาจะไปพูดอีกหลังสุดท้ายอยู่พุ่นครับ ในคลองคือสิบ่ได้แหบหรอกพี่น้อง หลังแรกในคลองก็บ่ถือขึ้น หลังนึงอยู่นี่ละในคลองนี่ คงจะไม่ได้แหบซะแล้ว ปลาขึ้นหน้าหมดแล้ว โอ้ ตุ่มไงกากแท้ โอ้อยู่น้ำปลาพักบุ้งมาได้เนาะพี่น้อง ปลาพักบุ้งถือดีครับ ปลาพักบุ้งปลาพักตบ ปลาไผ่ถือบ่ปลาไผ่นี่ เบิ่งน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาลวดเลยโอ้ บ่คือแล้วงานนี่ ไปเก็บซะก่อนเขาจะย่างไปหลังสุดท้ายพุ่นครับ รุ่นพี่น้องหลังสุดท้ายเฮา โอ้ยถือไห้ในเด้อ ครูบาเอ้ย ตืมไห้ในเด้อ โอ้ย ซื่อๆอยู่ วะ ปากแพ้วะ ฟ้าวจนหลังสุดท้ายพี่น้องถือแต่หลังแรกกับหลังสองบ่ <laughs> น้องนั่นฟ้าวลวด โอ้ย โอเคพี่น้องไป เก็บกันครับผม ย่างไปรถจนไหนก่อนรถก็จอดไกลๆพอด นี่เก็บปลาหมึกกลับพี่น้องไปใส่เบ็ด ทีเด็ด ทีเด็ดเบ็ดโฟมมันแล้ว ปลาคอกินดีเลยพี่น้องปลาหมึกเขาเนี่ย ปลาคอปลาไหลก็กินดีครับ หลังใดบ่ใส่กี่เดือนบ่เข้าเลยพี่น้องวะอ๋อมันแม่นบ่ มันแม่นเหตุผลอยู่บ่เหรอ มันใช่บ่ ฮะ เสียงปลาสวบอยู่ทางไหน บุบะบุบะ สวบอยู่ทางพุ่นเหรอพุ่น คือท่าท่ายแท้ ไปงานไปรถกันนะผมพี่น้องแป๊บนึงครับ ปูนทุกคนครับผมพี่น้องเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม้นี่8หลังเอ้ย9 8ให้9 9หลังพี่น้อง บ่ถือครับพี่น้องนี่ ได้แค่นี้แหละ เจ๊ ใส่งามๆใส่ผัดพี่น้องครับ นี่ โตแล้วก็บ่ทันยานมตัวนึงที่ได้ไปปล่อยแล้วบ่ทันยานมนี่ เดี๋ยวไปหาสายใหญ่ๆปล่อยไว้ครับ น้องพกบุ้งเอาเพิ่นไปปล่อยไว้ มีบางคนเพิ่น ไอ แสดงความคิดเห็นมาพี่น้องเพิ่นว่ารุ่นนี้ตามันห่างโพดเพิ่นว่าครับนี่ ปลาไหลสิเข่าบ่เพิ่นว่า ปลาไหลมันก็เข่าอยู่แล้วแหละครับผมมันบ่ คันลอดตานี้ไปแสดงว่าโอ้ แสดงว่าเพิ่งออกจากท้องมาครับผมเอาล่ะพี่น้อง ไอ้ สำหรับตุ่มของเฮามื้อนี้ครับตุ่มเฮ็ดเองพี่น้องง่าดอกบัวง่าลิ่นเด้อมีสองง่านำกันครับผมพี่น้อง นี่เขาทั้งสองง่าครับพอเช้านี่เก็บมาอันนี้ผมทายมาใส่อันนี้ไว้ครับ นี่ โอ้ได้พัดพี่น้องมันสิได้ตัวเดียวสองตัวน้อยๆก็ได้ เป็นการออกหมายครั้งแรกของตุ่มครับผมพี่น้อง ได้กินเลยล่ะ ทดสอบง่าเบิ่งว่าง่ามันสิเข้าดีบ่หรือว่าสิเป็นแบบใดพี่น้องครับ เอาละพี่น้องโอเคครับผม เช้านี้สายแล้วในเวลาสมควรแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามรับชมได้ดีเสมอมาเป็นกำลังใจดี ให้หนุ่มทุ่งกุลามาโดยตลอดนะครับพี่น้องเนาะ ท่านผู้ใดเข้ามาใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ Subscribe ครับผมกดไลค์กดคอมเมนต์บอกร่วมข้อมูลกันได้คือเก่าครับผมพี่น้อง เช้านี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผมพบกันโอกาสหน้าพี่น้องสวัสดีครับ โอ้ได้พัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวง่ายแล้ว